986 ไร่ก็แบ่งเป็นสองโซนครับ มีโซนด้านล่างกับโซนด้านบน โซนด้าน
เออตัวสีส้ม
อันนี้ขาว
กับสีขาว
ขาวเปลือกเลย
ฝั่งขวาหมีขอครับนอนอยู่บนต้นไม้ครับกิ่งไม้แค่มันฮอน
นี่
ไก่ไม่เกี่ยว ไม่เห็นไอตัวเล็กสุดเลยเวลาเห็นไอตัวเล็กสุดไหมอ๋อไม่ใช่ตัวใหญ่นะตัวเล็ก
มันจะจมอยู่แล้วเนี่ย กินไหม
กินไหม
มันไม่กินน่ะ
รอก่อนมันเต็มปากอยู่
เดี๋ยวมันก็หันมา
ทางไปแล้วมัน
อย่าไปใกล้ครับไปใกล้ไปมุดเข้าไปเข้าไปเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยอีกหน่อย
กล้าอะ
มามา
กล้าเข้าไปอ่ะ
มาจับมือใส่
ทิ่มอ่ะ
เอาว่ามือให้ใส่มือให้
กินแล้วมันเหมือนแหละ
เรียบร้อยแล้วนี่ นี่เองอืม
แล้วตัวนั้นล่ะ
แลบตัวใหญ่ลูกไปใกล้ไม่ได้มันตัวใหญ่
เอาเอาหนูทำ
มือใส่ตัวใหญ่ปล่อยนี่ปล่อย